รสเสนมา ทานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาสิเลนะ
คุณทุกสิ่งขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณ Birthday Happy birthday ให้เธอมัน
냠냠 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 맛있게 먹어요. 냠냠 쩝쩝 쩝쩝.
เธออันนี้แซวเล่นๆเนาะไม่ใช่เรื่องจริง
นินทาอะไรฉัน
เธอแต่น่าสงสารมากเลยอ่ะแต่ว่ายังไงนะก็มีมุมความน่ารักกับ
แขกพิเศษคนหนึ่งครับผม
君の虜になってしまえばきっと
ขอเชิญผู้โดยสารในโซนที่สองนะที่
วุ่นวายตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะคะ
ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตลาดตอนเช้าแล้วก็มีตลาดทั้งวันเลยนะครับ ก็มี
แพ้ไข่แพ้นมแพ้ผลไม้แพ้ถั่วใช่หรือเปล่าครับ
พักให้อยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็แล้วมีทิปไหมเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยว เรือลุงอุ้ยเราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอุ๋ยเอ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงตุ๋ย นะครับผมว่าต้องแกล้งผมแน่เลยอ่ะ